เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วง แหล่งทุนครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับเรื่องราวของโครงการมีหนี้นอกบอกธกส พูดคุยกับคุณไพศาลหงษ์ทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยเพื่อนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่อง ให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาท มีระยะเวลาในการชำระคืนนานสิบปีแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีช่วงเวลาของการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยเพื่อนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยมี วงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีแล้วก็มีช่วงเวลาปลอดชำระเงินต้นนานหกเดือนนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทและก็มีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีเนี่ยนะครับคำถามคือธนาคารได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเป็นช่วงปลอดชำระเงินต้น คำถามคือเอ่อระยะเวลาที่ ปลอดชำระเงินต้นเนี่ยมีระยะเวลานานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังนะครับธนาคารออมสินขอมอบความพิเศษนะครับกับการเชิญชวนฝากสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็สลากดิจิตอลนะครับโดยมีเงินรางวัลรวมมูลค่าหกสิบล้านบาทรอท่านอยู่นะครับ แบ่งเป็น สำหรับเงินรางวัลนะครับก็จะแบ่งเป็นรางวัลพิเศษ จำนวนสิบรางวัลรางวัลละสามล้านบาทรวมมูลค่าสามสิบล้านบาทแล้วก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทอีกด้วยนะครับสามารถฝากผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ หมดเขตรับฝากวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตามที่กำหนดเอาไว้นะครับหากฝากแล้ว ยังไม่ครบกำหนดถอนหรือว่าจะถอนก่อนครบกำหนดอายุสลากเป็นเวลานานหกเดือนขึ้นไปเนี่ยธนาคารต้องหักส่วนลดตามอัตราที่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับได้เปิดตัวโครงการมีหนี้นอกบอกธกสนะครับซึ่งจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้เกษตรกร ที่เป็นลูกค้าของธนาคารหรือว่าคนในครอบครัวที่มีหนี้ในระบบแล้วก็ต้องการจะก้าวพ้นกับดักหนี้อย่างยั่งยืนนะครับสามารถแจ้งความต้องการเพียงผ่าน เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันขออภัยครับทางเว็บไซต์ของธกสนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเป็น ไลน์ ก็ บี เอ เอ ซี Family นะครับเพื่อที่จะนัดหมายในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาหนี้รวมถึงสนับสนุนเงินทุนที่มีอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนนะครับสำหรับเงื่อนไขของผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นบุคคลในครัวเรือนแล้วก็มีหนี้ที่เป็นหนี้สิน ที่ไม่ได้เกิดกับสถาบันการเงินนะครับและเป็นผู้ที่สามารถสร้างหรือว่ามีรายได้เพียงพอต่อการชำระหนี้กรณีที่ผู้ขอสินเชื่อมีอายุมากกว่าหกสิบปีเนี่ยนะครับจะต้องมีทายาทหรือว่าบุคคลในครัวเรือน หนึ่งคนอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นลูกหนี้ร่วมด้วยแล้วก็หลังจากลงทะเบียนแล้วในธนาคารก็จะติดต่อกลับตามช่องทางการติดต่อที่ได้ให้เอาไว้นะครับเพื่อทำการนัดหมายวันเวลาในการเข้าพบพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบรวมถึงการเตรียมวงเงินสินเชื่อเบื้องต้นกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับภายใต้อัตราดอกเบี้ยแบบผ่อนปลนเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาหนี้สินเดิมหรือว่าใช้เพื่อการลงทุนสร้างอาชีพและรายได้เป็นต้นนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะเป็น call center ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับได้เปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะครับจำนวนหนึ่งร้อยล้านหน่วย ในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับในวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อเป็นการสนับสนุนทางเลือกในการออมเงินแบบไม่ต้องเสียภาษีนะครับพร้อมกับลุ้นรับเงินรางวัลโดยแบ่งการเปิดรับฝากเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรก สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสอยู่แล้วนะครับจะเปิดรับฝากระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคและบุคคลทั่วไปนะครับจะเปิดรับฝากวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดนาฬิกา สามสิบ นาทีนะครับโดยสามารถฝากผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus ก็ได้สูงสุดเนี่ยคนละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อครั้งแต่ไม่เกินรายละหนึ่งร้อยล้านบาทต่อวันนะครับฝากได้ที่เคาน์เตอร์ธกสก็ได้นะครับทุกสาขาสูงสุด รายละไม่เกินสี่ร้อยล้านบาทต่อวันนะครับแล้วก็พิเศษครับสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคที่ใช้งานแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus เนี่ยนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ผ่านระบบการจองสลากบนแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงแหล่งทุนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณไพศาลหงษ์ทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับเกี่ยวกับโครงการมีหนี้นอกบอกธกสนี่แหละครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และผู้ร่วมรายการทุกท่านครับ
ครับ กับโครงการนี้นี่เรามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณไพศาลครับ
ก็อย่างที่เราทราบครับคุณพีรพัฒน์ว่าจากสถานการณ์เนาะเศรษฐกิจชะลอตัวกับโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ทำนะครับให้เกิดผลกระทบเป็นระยะยาวนะครับ อ่า บางท่านเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรกรแล้วก็บุคคลในครัวเรือนเนี่ย ก็อาจจะไปมีปัญหาในเรื่องของการก่อหนี้นอกระบบเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเป็นปัญหาหนักเนาะ เพราะว่าหนี้นอกระบบอย่างที่เราทราบอะครับ เนื่องจากดอกเบี้ยก็ไม่เป็นธรรม แล้วก็การติดตามทวงหนี้ก็ยัง อ่า มีความรุนแรงเนาะ ตามที่เราเห็นใน
ครับ
ข่าวบ่อยๆนะครับ ธกส.ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มมาตรการในเรื่องของการที่จะทำให้ เกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนเนี่ยครับ นำการแก้ไขหนี้นอกระบบเนี่ยครับ เข้ามาอยู่ในระบบของธกส.ซะ
ครับ
จะได้ลดภาระของผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ
อืมครับเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ครับ อันนี้ในส่วนของตัวโครงการนะครับ ผมตอบไปที่โครงการเลยเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ในหลักๆเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ธกส.ดำเนินการต่อเนื่องมานานละนะครับ ว่าถ้ากรณีเกษตรกรเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบเนี่ย ก็ขอให้นึกถึงธกส.นะครับ เข้าไปขอคำปรึกษาหารือได้นะครับ ทางเราเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเนาะ รวมทั้ง นำสินเชื่อที่เรามีอยู่เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบ แต่ตอนนี้ที่ที่เราออกข่าวมาว่ามีหนี้นอกบอกธกส.เนี่ย เราก็มีการเพิ่มช่องทางนะครับ คุณวีรพัฒน์ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้งปัญหาของเขาได้รวดเร็วขึ้น
ครับ อืม
เขาอาจจะไม่สะดวกมาที่ธกส.แต่ช่องทางธกส.ก็ยังยังติดต่อได้อยู่นะครับ
ครับครับ
ในการที่เราเพิ่มช่องทางให้เขาแจ้งนะครับ ผ่าน อ่า ดับเบิลยู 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 นะครับ บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
เอาเว็บไซต์นะฮะอืม
ครับ เป็น เป็นเว็บไซต์ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น ไลน์ Official Account ของธกส. บี เอ เอ ซี Family นะครับ ก็คือว่าเราก็เข้าไปกรอกข้อมูลของเราเท่าที่จำเป็นเนาะ ว่าเราเป็นใครมีหนี้สินกับมีหนี้สินกับใครอยู่เท่าไหร่นะครับ และระบบเนี่ยก็จะประมวลผลเนาะว่าเราอยู่ในพื้นที่ให้บริการของสาขาไหน
อืม
ทางธกส.ก็จะติดต่อกลับไปเพื่อทำการนัดหมายครับว่าให้เอารายละเอียดมาพูดคุยกันที่ธกส.ถ้าท่านประสงค์ที่จะแก้หนี้นอกระบบ อันนี้ครับก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงการให้บริการของธกส.ในการจัดการแก้ไขหนี้นอกระบบด้วยครับ
ครับครับเอ่อจำเป็นต้องเป็นลูกค้าไหมฮะ
คือตอนนี้ในส่วนนี้เราให้ของเกษตรกรลูกค้าและ
อ๋อตัวนี้ก่อนอืม
นะครับบางทีคนในครัวเรือนเนี่ยเช่นพ่อแม่ทำการเกษตรเป็นลูกค้าธกสนะครับแล้วก็เราอาจจะเป็นคนในครัวเรือนที่ยังไม่ได้แยกการทำกินที่ชัดเจนแต่เราที่เสริมเนาะในระหว่างที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็ไปก่อหนี้นอกระบบมาอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวทางธนาคารก็จะพิจารณาเป็นเป็นเคสเคสไปครับ
ครับ อืม อ๋อฮะคือต้องคุยกันแต่ละเคสเพราะฉะนั้นเจอเจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่านัดหมายคุยกันก่อนนะครับ
ใช่ครับเพื่อเราจะดูตรงนี้ด้วยครับคุณบิรพัฒน์ว่าหนี้ที่ไปก่อเนี่ยมันเป็นหนี้ที่ที่มันเป็นความจำเป็นไหม นะครับถ้า เป็นหนี้ที่เราเอามาแล้วเราไปสู่รุ่ยสู่ร่ายไปจับจ่ายใช้ถูกต้องอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะไม่เข้าเกณฑ์นะครับ
อ่า ฮะต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะดูเรื่องว่าพอเข้ามาอยู่ในระบบธกสแล้วเนี่ยมันจะมีศักยภาพในการที่จะชำระหนี้ได้อย่างไรนะก็ต้อง
<laughs> ครับ อืม ครับ
นะครับว่าจะ อะไรมาส่งเนาะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้อยากจะรบกวนคุณไพศาลอย่างนี้ว่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจครับว่าปรึกษาหารือเนี่ย มันคืออะไรฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นเราจะหาแนวทางหรือว่าจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงอันนี้อธิบายนิดได้ไหมครับคุณไพศาลนะ
ครับอันอันแรกเลยในการมาปรึกษาหารือเนาะเราก็จะถามมูลเหตุของการเป็นหนี้
อ่าครับ
หนี้จากอะไรนะครับแล้วก็มีมากน้อยแค่ไหนมันเป็นภาระหนักของเราไหมแต่
อ๋อ
ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาอาจจะต้องการแค่เอ้ยหนี้ตัวนี้เขาพอไหวนะแต่เพียงแต่ อยากจะให้ธกสเนี่ยไปช่วยในเรื่องของการหาตลาดให้หาความรู้ใหม่เพิ่มเติมในการประกอบอาชีพให้
ครับ
อันเราก็จะไปดูว่าเราสามารถที่จะใช้เครือข่ายที่ธกสมีอยู่เนี่ยนะครับไปดำเนินการช่วยเขาได้อย่างไร
อืม
แก้ไขเรื่องนี้แต่ถ้าเขาบอกไม่ไหวทั้งเรื่องของการแก้หนี้เขาก็มีความจำเป็น
ครับ
เนาะเขาก็อาจจะเอาละเนื่องจากดอกเบี้ยมันสูงเนาะในนี้เรา
อ่าลดดอกได้ไหม
อ่าถ้าธกสมีนะครับในผลิตภัณฑ์สินเชื่อสักตัวนึงเอาไปให้เขาไปชำระหนี้นอก
ครับ
แล้วก็กลับมาอยู่กับเรานะครับพอมาอยู่กับธกสเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะถูกลงครับคุณวีรพัฒน์
เยอะเลยฮะใช่
เขาก็เท่ากับว่าเขาได้ลดเนาะได้ลดภาระหนี้เข้าไป
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับเคสครับต้องมาคุยกันแล้วปรึกษากัน
ครับ ครับ
เขาต้อง แล้วก็ทางธกสเนี่ยจะเติมตรงนี้ให้นะครับ
อ๋อฮะเอาไป
ซึ่งซึ่งโดยหลักๆนะครับเราเตรียมวงเงินสินเชื่อไว้นะคุณพิรพัฒน์
เท่าไหร่ครับ
ก็คือว่าสักเบื้องต้นเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทที่เราจะช่วย
หนึ่งพันล้านบาทอืม
เรื่องนี้นะครับก็ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่สองตัวหลักๆเนี่ยนะครับอันนึงเลยถ้าเกิดว่าโอ้รุนแรงมากนะครับอย่างเช่นที่ดินที่เราเอาไปค้ำประกันหนี้นอกระบบเช่น
ฮะ
ในเรื่องของ มาทำมาหากินในช่วงนั้นเนาะแล้วเกิดเราไปใช้วิธีการจำนองขายฝากอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วเขาเนี่ยจะมายึดที่ดินเนื่องจากถึงกำหนดแล้วเนี่ยอันนี้เราก็มีกองทุนของอ่าการช่วยเหลือเกษตรกรอยู่นะครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าเพื่อ เน้นในลักษณะของการสงวนรักษาที่ดินทำกิน
อ๋อช่วยเสริมได้นี่ฮะอืม
อันนี้ ที่ดินจะหลุดไป ครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ที่ดินทำกินของเกษตรกรหลุดไปเป็นของคนอื่นเนาะเพราะไม่งั้นเขาจะไม่มีที่ดินทำกินอันเนี้ยอัตราดอกเบี้ยจะถูกนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยร้อยละห้า
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยในแต่ละปีถ้าเขาชำระดอกเบี้ยได้ดีชำระต้นได้ตามงวดเนาะอัตราดอกเบี้ยเราจะปรับลดลงเหลือร้อยละสี่
อืม
ไปดีอีกก็ลดไปเหลือร้อยละสามปีถัดไปดีก็ร้อยละสองอันเนี้ยให้ยาวๆนะครับถึงยี่สิบปีเลย
โอ้โห
แต่อีกงานหนึ่งถ้ากรณีเราไม่ได้สงวนที่จะมีกินนะเช่นเอาไปจ่ายค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เราก็มีวงเงินให้ไม่เกิน สองแสน บาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้อัตราดอกเบี้ยตามประกาศธนาคารก็อยู่อัตรา เอ็ม อาร์ นะครับขึ้นไปเนาะตอนนี้ เอ็ม อาร์ เราก็อยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ดห้า อันนี้ก็สามารถที่จะให้ชำระหนี้ได้ไม่เกินสิบสองปีครับคุณพิรพัฒน์
ฮะ อืมครับแล้วแต่ว่าวงเงินนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปไปขอสินเชื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรไม่ต้องนะฮะคุยกันตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อไม่ต้องครับอันนี้คือเราต้องพิสูจน์ทราบหนี้ด้วยแล้วก็
อ๋อ
ต้องยืนยันนะว่าเป็นหนี้กันจริง นะครับมีหลักฐานการเป็นหนี้อะไรเงี้ยหรือถ้าไม่มีเจ้าหนี้ต้องยืนยันว่าอ๋อ เขาเอาไปใช้จริงๆตอนนี้มีภาระเท่านี้เพื่อที่จะยืนยันเนาะว่าหนี้มันก่อจริงแล้วเวลาเราจ่ายกู้นะครับเราก็จ่ายนะครับไปที่ลูกค้าแล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีของเจ้าหนี้เลย
ครับ อืม ฮะ
ก็คือป้องกันว่า รับสินเชื่อไปแล้วเดี๋ยวไม่ไปชำระหนี้นอกอีก
อ่าไปใช้อย่างอื่นแทนอืม
ไปที่อื่นอีกก็ภาระหนี้ก็จะไม่จบครับ
ครับเอาแล้วอย่างนี้คุณไพศาลผมถามความรู้นิดนึงเราจะประสานกับทางเจ้าหนี้ได้ยังไงเขาจะยอมเลย
คือคือเบื้องต้นเจ้าหนี้ต้องก็ต้องยินยอมกับลูกหนี้มามาด้วยกันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่า โดยปกติแล้วครับคุณวีรพัฒน์เจ้าหนี้เขาอยากได้เงินคืนอยู่แล้วล่ะนะครับถ้าถ้าเขาคุยกันแล้วชัดเจนเนาะเขามีหลักฐานมีอ่าการกู้กันจริงอะไรจริงอย่างเงี้ยครับเขาก็ยินดีที่จะมาคุยซึ่งเรื่องนี้ธกสทำมานานละ
ฮะ อ๋อครับครับ
สมัยก่อนเนี่ยเราทำต่อเนื่องมาเนี่ยผมว่าได้ช่วยคนในการแก้ไขหนี้นอกระบบไปเนี่ยไม่น้อยกว่าเจ็ดแสนกว่ารายแล้วนะ
อืม
เราทำต่อเนื่องมาแต่ตอนเนี้ย เราก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเรามีช่องทางในการที่จะแจ้งเนี่ยมากขึ้นครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เอ่อให้เข้าไปคุยที่ธกสช่องทางการติดต่อก็คือทางไลน์ซึ่งซึ่งปกติลูกค้าของธกสเขามีไลน์กลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ก็ไปโหลด ไลน์ บี เอ ซี Family กับธกสสมัครนะครับที่หรือไม่ก็แจ้งผ่านในระบบเว็บไซต์นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าโอ้ท่านก็ไม่สะดวกสองช่องทางนี้นะนะครับต้องการจะไปพบพนักงานเป็นๆเนี่ยก็ก็เดินไปได้
ครับ ก็ได้
นะเพราะเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเกษตรกรบางท่านก็อาจจะไม่สะดวกกับการ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นี้ก็เปิดช่องให้ครับไม่สะดวกขึ้น
อืมครับคือเดินไปพูดง่ายว่าท่านรู้จักเอ่อธกสคนไหนที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะฮะในต่างจังหวัดเขาจะรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะไปได้เลยคุยได้เลย
ตอนตอนนี้เราเปิดช่องทางนี้นะครับคุณวีรพัฒน์ตั้งแต่ที่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
มีคนเข้ามาในระบบเราเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน คนละ
อ๋อครับ
ที่ที่แจ้งผ่านระบบทั้ง ไลน์ ทั้งก็ระบบเว็บไซต์นะครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนที่ธกสกำลังนัดหมายแล้วก็เตรียมจัดการในเรื่องของการดำเนินการย้ายหนี้จากนอกระบบสู่ในระบบอันนี้ก็ถือว่าจะดำเนินการได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้มากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา
ครับ ฮะ ครับ
ก็ค่อนข้างวิกฤตเนาะอย่างที่เราทราบ
เอาเป็นว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยเอ่อถ้าคุยกับธกสพนักที่เป็นพนักงานก็ได้ใช่ไหมฮะเบื้องต้นก่อน
ได้ครับได้ครับเพราะตรงนี้เป็นภารกิจหลักเราอยู่แล้วในการที่เราจะช่วยกันแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนครับ
ครับเขาจะได้ให้คำแนะนำมาว่าควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดีจะต้องไปเข้าช่องทางไลน์ทางไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะฮะตามนั้น
ครับ
นะครับเราคาดหวังยังไงฮะคุณไพศาลกับโครงการนี้
ก็จริงๆเราคาดหวังว่าอ่าอันนี้จะเป็นการลดภาระเนาะลดภาระหนี้ครัวเรือนของเกษตรกรที่เขาเป็นภาระหนักแล้วก็ไม่เป็นธรรมจากการที่ไปเสียดอกเบี้ยนอกระบบที่ค่อนข้างจะสูงกว่ากฎหมายกำหนด
ครับ
ครับก็อาจจะมีการบางคนเนี่ยเจ้าหนี้ก็ทบต้นด้วยนะครับคุณวีรพัฒน์
ใช่ฮะ
ตกสองไม่ได้ก็ทบ ก็แผงอันนี้ผมผมถือว่าถ้าเราไปดึงเกษตรกรกับครอบครัวเนี่ยออกจากวังวนนี้นอกระบบได้เนี่ยมันก็ถือว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้น
อืม
เนาะแต่นี้ก็อยากจะฝากบอกนี้ครับคุณวีรพัฒน์ว่า อ่าวันนี้เราแก้คนที่เป็นหนี้แล้วเนาะแต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยขอให้คิดเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะไปเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยอย่าเพิ่งไปว่าต้องต้องเข้าใจว่าหนี้ระบบเนี่ยดอกเบี้ยมันไม่เป็นธรรมแล้วก็
อืม
การตามทวงหนี้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ความรุนแรงเนาะเท่าที่เราพบเราเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับนะใช้ทุนในการที่จะทำมาหากินหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าธกสหรือคนในครัวเรือนเนี่ยอันดับแรกผมขอให้ไปปรึกษาธกสก่อน
ครับ ฮะ เนี่ยผมผมว่าจะถามก็ไม่ต้องถามแล้ว
นะครับ ครับเราจะมีผลิตภัณฑ์สินเชื่ออะไรนะครับที่ช่วยให้เหมาะสมกับสิ่งที่ตัวพี่น้องเกษตรกรต้องการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อ่า ฮะ
นะจะได้ไม่ต้องไปเป็นหนี้นอกระบบครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับผมวันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าบางทีเอ่อเข้าใจว่าความจำเป็นเวลาที่เขาจะต้องการเงินนอกระบบเนี่ยคือมันจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวนี้ใช้วันนี้อะไรทำนองเนี้ยนะฮะมันก็เลยต้องยอมเสี่ยงเอาแต่ถ้าเกิดธกสมีช่องทางแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับคุณไพศาลครับ
ครับก็ก็เราพยายามทำให้สะดวกขึ้นครับเนาะได้ช่วยเหลือกันได้แบบหลายๆช่องทางมากขึ้นครับ
ครับ ฮะซึ่งการที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนคุ้นเคยกันไหมฮะคุณไพศาลในความรู้สึก
ก็เราเปรียบเสมือนเป็นญาติกันเลยแล้วกัน
เป็นญาติกันเลยดีกว่าอืม
เพราะ บางบางคนเนี่ยก็เข้ากันมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งธนาคารเลยนะนะครับประมาณห้าสิบปีแล้วนะ
เหรอฮะ <laughs> ครับ
ลูกค้าเราบางท่านก็อายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังมีนะครับที่
ยังมีอยู่อ๋อครับ
แรงก็ยังทำมาหากินอยู่
ครับ
แล้วก็ บางทีก็ส่งต่อการทำกินเนี่ยไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วแต่ก็ยังแวะ
อืม
ยังมาเยี่ยมเยียนกันอยู่เนาะนะครับ
อ่าใช่ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรคุณไพศาลเพราะว่าถ้าถ้าเรามีความรู้สึกว่าแบงก์กับเราเป็นเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันจะง่ายเวลาพูดคุยถูกไหมฮะมันจะกล้าคุยกล้าพูดอะไรพวกนี้ทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
แวะอยู่ ครับแล้วพนักงานธกสก็เปรียบเสมือนลูกหลานพี่น้องเกษตรกรแหละครับ พบปะเป็นประจำแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องที่เป็นปกติเหมือนคนในครอบครัวเลยครับ
ครับ อ่าครับอ่ะเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับก็ก็อยากฝากนะครับมีหนี้นอกเนี่ยนะครับหรือว่ามีหนี้นะครับไม่ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องหนี้นะ
ครับ
ครับขอให้นะครับเราตั้งใจที่จะมาแก้ไขร่วมกันเนี่ยผมว่ามันมีทางออกนะครับอย่าไปคิดหาทางออกที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตนเองกับครอบครัวนะครับก็จะ
อืม
ถึงธกสไปก่อนนะครับทุกทางออกครับ
ครับ ครับส่วนผมลืมถามเลยคนที่จะเป็นเป็นเอ่ออาจจะต้องการกู้กู้เงินธกสหรือว่าอยากจะขอสินเชื่อเนี่ยเถ้ายังไม่เคยขอมาก่อนเลยกรณีเป็นลูกค้าธกสนะฮะมีคำแนะนำไหมครับคุณไพศาลฮะ
อ่าถ้ายังไม่เคยขอมาก่อนยังไม่เคยเป็นลูกค้าเลยใช่ไหมครับ
เป็นเป็นฮะเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นลูกค้าแล้ว
อ๋อเป็นเป็นแล้วก็ดำเนินการขอสินเชื่อปกติได้เลยครับ
ปกติได้เลยนะฮะอืม
จะพิจารณาในผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เรามีหลากหลายเนี่ยนะครับว่าเหมาะสมกับสิ่งที่เขาต้องการสินเชื่อครับ
ครับ ครับแต่ถ้ายังไม่เคยเป็นลูกค้า
ถ้ายังไม่เคยเป็นนะครับถ้าท่านเป็น พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในภาคชนบทนะครับจำเป็นจะต้องการใช้สินเชื่อนะครับในการที่จะไปประกอบอาชีพเนี่ยนะครับก็เดินเข้าไปปรึกษาที่ธกสได้นะครับเรามีธกสอยู่ทุกทุกสาขาทุกตำบลครับตอนนี้นะครับที่ครอบคลุมพื้นที่อยู่นะครับท่านก็คุ้นเคยดีหรือไม่ถ้าท่านไปไม่ถูกยังไงก็ลองถามคนในพื้นที่ที่เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
ว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับในภาคการเกษตรเนี่ยก็มาติดต่อเราที่ธกสนะครับ
ครับ
แล้วก็ พูดคุยเล่าให้ฟังกันนะครับถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้แหล่งทุนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะจะช่วยกันพิจารณาให้ได้ครับ
ฮะ ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้เราพูดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับคุณไพศาลครับขอบพระคุณครับ
ครับ ศิลพัฒน์และผู้ร่วมรายการท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณไพศาลหงษ์ทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับในช่วงแหล่งทุนกับเรื่องของโครงการมีหนี้นอกบอกธกสนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อธุรกิจรายย่อยนะครับซึ่งมีวงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านบาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนานสิบปีคำถามคือมีช่วงระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นเนี่ยนานเท่าไหร่คำตอบคือหกเดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ